โอ้ยชนแม่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะลาม ใส่น้ำแดง โอ้ยป๊ามาช่วยจับเขาหน่อยสิอ่ะระวังรถออกไปเอาเอานะนะ
ออกไปออกไป
อ่ะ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 
อ่าลุงลำเข้ามาลุงลำเข้ามา
อ่ะตามลุงมาตามมาตามมาตามมา มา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  เอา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 อะไรเอาอะไร โอ้ <laughs> ยอมแล้วสวัสดีลุงก่อนดิสวัสดีลุงก่อนสิ มาสวัสดีลุงก่อนจะเอาอะไร อ่ะให้ลุงทำน้ำแดงก่อนอ่าทำน้ำแดงแล้วก็ เอาไอ้ ไอ้อะไรวะ
น้ำแดง
ไอ้ที่พันไส้กรอกอะ เบคอนเบคอนสองอันอ่า จ้า
เดี๋ยวให้ลุงทำน้ำแดงก่อน
ลุงทำน้ำแดงก่อนลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาไปรอตรงประตูรอตรงนี้อ่ะ
น้ำกดดันลุงดีกว่าวะ
อ่าป่าป่า ป้าต้องจับเปล่าเขาออกไปอ่ะ
ไป
อ๋อ โอ๊ยโอ๊ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปไหนไปไหนวิ่งไปไหน พาเพลินมานี่พาเพลิน
เฮ้ย รอรอรอ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนลุงชงน้ำแดงอยู่เออ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย พาเพลินแม่หงายท้อง ไปนั่งรอดีๆนั่งรอดีๆก่อนเร็วเร็ว
ออกได้ตรงเนี้ย
นั่งรอดีๆนะนะ นะเดี๋ยวลุงก็มา เออแล้วชามเขาอยู่ไหนอะ ชามใส่น้ำแดงนะคะ
เดี๋ยวก่อนนี้เดี๋ยวจะข้ามอยู่ตลอดเวลา
รอก่อนรอก่อนลูกน้ำแดงมาแล้วน้ำแดงมาแล้ว
ไม่ใช่จะพาแล้วมาที่
โอ้เอาชามไปให้ป้าเร็ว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  มาน้ำแดงมาแล้วไหนชามอ่ะ
ช้ามาช้ามา
เอาชามให้ป้าดิ
ช้ามาเอาช้ามา
เอาชามไปให้ป้าใส่น้ำแดงเออ
เออใช้แล้วค่อยคาบ
เออ
อืมบอกป้าบอกอยู่แค่นี้แหละทำไมต้อง
เออเอาใส่ให้เขาหน่อย อืมอ่ะ นิดเดียวพอ
นี่ไง
อ่ะ
ร้อน
เติมนิดหน่อยเติมนิดหน่อยเติมน้ำจืดลงไปหน่อยหนึ่ง อืมเออ เป็นไง ชื่นใจไหม ไม่ต้องไปมองอันนี้แหละลูกชงลูกชิ้นรู้จักที่ไหนล่ะ เออ อ่ะแม่ใส่ลงไปให้ด้วยอ่ะ นี่ผลไม้ด้วยปะเออ อืมอ่ะกินแอปเปิ้ลไปด้วยหูลงไปในชามแล้ว ดูเสียง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง เอารอก่อนรอก่อน เอามาให้แม่ทำเหรอ เอามานี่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 ไม่ให้แม่ไม่ต้องไปหาตาลำไม่ต้องไปหาตาลำแล้วมานี่ เอามาให้แม่ให้แม่เอาไปรอตรงประตูรอตรงประตูเออเออเออรอตรงประตู ไปไปนำหน้าไปเลยนำหน้าไปเลย นำหน้าไปเลย โอ้ยหิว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  อ่ะ รอรอแม่นับก่อน หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สวัสดีค่ะอ่ะไปกิน โอเค